เล่าให้กับคนที่แบบไม่ค่อยได้ทำเนื้อทำไมเราต้องใส่เกลือก่อนที่เราจะทำพี่เบน
จริงๆแล้วเกลือมันช่วยทำให้สเต็กมีรสชาติที่เข้มข้นขึ้นมันดึงรสชาติของตัวเนื้อออกมาได้ดี
อืมอืม
ถ้าเราใช้เกลือครับจริงๆไม่ผิดนะเราใช้เกลือโดยส่วนใหญ่ถ้าเกลือถ้าเราแบบจะใช้ก่อนอย่างเงี้ยบางทีเราอาจจะเอาไป dry brine ก็คือเอาไปแช่ตู้เย็นทิ้งข้ามคืนเพื่อให้แบบว่ารสชาติมันเข้มข้นขึ้น
เจาะคำว่า dry brine อีกทีหนึ่งหลายคนงงอีกแล้วอะไรตะกี้ยังเพิ่งใส่เกลือไป dry brine คืออะไรพี่เบน
dry brine ก็คือการเอาเกลือเนี่ยเนี่ยโรย seasoning อย่างเงี้ยแต่ว่าเรายังไม่ทำเราเอาเกลือตรงเนี้ยที่โรยสเต็กเรียบร้อยเอาไปเข้าตู้เย็นข้ามคืนมันก็จะทำให้ตัวเนื้อของเราเนี่ยเก็บความจุยซี่ขึ้นมาทำให้เนื้อเรามีรสชาติเข้มข้นขึ้นที่สำคัญคือพอเรา dry brine เนี่ยตัวเกลือเนี่ยมันจะทำให้ตัวเนื้อเนี่ยมันนุ่มขึ้นด้วย
พูดถึง dry brine wet brine มีไหมพี่
มีครับ wet dry ก็มีเหมือนกันก็คือเอาไว้แช่แช่ในน้ำแช่ในน้ำเกลือแช่ในน้ำหมักหรืออะไรอย่างนี้ก็จะเป็นการ
ครับ
wet dry
อืม
จะไม่เหมาะกับการนำมาทำสเต็กนะครับ จะเหมาะกับเมนูอื่น
เออ
ส่วนใหญ่จะ brine ที่ไก่ฮะ
เออ อ่าไก่บางคนแบบเฮ้ยย่างทำไมแบบมันชุ่มฉ่ำเหลือเกิน